สวัสดีค่ะ พบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะ เสียงเดิมค่ะ เสียงเดิม แต่วันนี้ยังไม่เห็นหน้า <laughs> จำเสียงกันได้ก็ดีใจแล้วค่ะ ก็ยังเป็น Survivalthailand ค่ะ วันนี้เราพามาชม ESEE นะคะ ไซส์เล็กค่ะ ตัวนี้เป็น ESEE CP 4P นะคะ ก็คือเป็นไซส์เล็กค่ะ ขนาด 4 นิ้วนะคะ ความยาวของใบมีด 4 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับปลอก อันนี้เทียบให้ดูรุ่นต่อรุ่นนะคะ นี่เป็น Jungle รุ่นนี้ก็คือ 10 นิ้วนะคะ พามาชมพร้อมๆกันหลายๆรุ่นนะคะ นี่ก็คือเป็น ESEE นะคะ สวยงามค่ะ มีดแบรนด์นี้ก็สวยถึงจะอย่างไซส์เล็กอย่างเงี้ย คือเล็กก็จริงแต่ว่าดูใบมีดของเขาอะคือแบบความสวยอะเขาทำไม่แพ้กันเลยนะคะ ความสวยงามเขาเลเซอร์ตรงเนี้ยเหมือนกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะบอกเลย ถัดมาตัวนี้ก็เป็น Ka-Bar นะคะ ที่อันนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลยก็ว่าได้กับ USMC นะคะ รอบนี้มีเข้ามาด้วยกัน 2 เล่มด้วยกันนะคะ ก็เป็นด้ามอัดสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์กลางค่ะ จับถนัดกระชับมือดีค่ะ มาพร้อมกับซองหนัง ก็จะปั๊ม USMC มีเข้ามา 2 เล่มด้วยกันนะคะ USMC ตัวนี้เป็นไซส์ 7 นิ้วนะคะ 7 นิ้ว Ka-Bar นี่ก็มีหลายรุ่นเหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่ว่าชอบรุ่นไหนใช้งาน อันนี้ก็คือเขาก็ในตำนานเขาก็เป็นมีดล่าหมีนะคะ เป็นมีดใช้ในการต่อสู้ของทหารนะคะ ของแท้นะคะ อันนี้คือของเรานำเข้าจากอเมริกาทุกเล่มนะคะ ก็คือเรานำเข้ามานะคะ มีบาร์โค้ด มีอะไรให้ครบในกล่องก็จะมีเป็น tag card นะคะ ถัดมาอีกรุ่นก็จะเป็น Ka-Bar เหมือนกันค่ะ ตัวนี้เป็น Ka-Bar ตัว BK2 นะคะ BK2 นี้ก็คือไซส์ 5 นิ้วนะคะ เทียบกันระหว่าง Ka-Bar กับ USMC คือมีดการใช้งานก็ <coughs> แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ ลักษณะ มีดก็แตกต่างกันนะคะ ตัวนี้เป็นมีดดำรงชีพนะคะ thickness เขาก็ค่อนข้างหนา full tang ค่ะ ตัวนี้คือทั้งหมดก็เป็นมีด full tang ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ว่าชอบดีไซน์แบบไหนใช้งานประเภทไหน อันนี้ก็เป็นมีดดำรงชีพ ที่สวยงามอีกเล่มหนึ่งนะคะ ที่ ส่วนตัวแอดมินก็หลงรัก ตัวนี้ค่ะ BK2 BK9 อย่างเงี้ย เพราะว่าชอบในความหนาของ thickness นะ เวลาเราเข้าป่าหรืออะไรแบบนี้ มันใช้งานแบบ ใช้งานได้คล่องตัวดีนะคะ อันนี้ 5 นิ้ว อันนี้ 7 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็คือมีดนักรบของเขา thickness มันก็ ความคล่องตัวมันก็แตกต่างกัน น้ำหนักก็จะเบากว่า จับ ก็กระทัดรัดดีค่ะ ทัดรัดดี สวยค่ะ สวย พระเอกตลอดกาลของเรา ตัว ด้ามดำนี้ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นยอดนิยมกัน ก็จะเป็น ขยับ ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ full tang ทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย K bar BK2 ต่อมาตัวนี้ก็เป็น แบรนด์ที่หลายๆคนชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็น Ontario ค่ะ Ontario นะคะ ซองเป็นไนลอน ทุกตัวมีซองให้หมดเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Ontario SP 5 นะคะ SP 5 นี่ก็คือไซส์ใหญ่สุดก็คือความยาว 10 นิ้ว ใหญ่สุดใน 3 ตัวนี้นะคะ ที่เราเข้ามา ความยาว 10 นิ้วนะคะ thickness ก็หนาค่ะ ตรงช่วงปลายนี่เขาทำเป็น curve เฉยๆนะคะ ไม่มีคมนะคะ ไม่ได้ทำคมมาให้นะคะ อันนี้ก็เป็นซอง มีซองมาให้ทุกตัว ตัวนี้เป็นซองไนลอนนะคะ ขยับมาอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น SP6 นะคะ นี่นะคะ นี่เขาก็บอกปั๊มมาเลยว่า Fighting นะคะ เป็นมีดใช้ในการ Fighting นะคะ Ontario USA SP6 นี่ความยาวอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ ดีไซน์มีดต่างกันนิดหน่อยนะคะ ตัว SP5 เนี่ย ตรงด้านช่วงปลายเขาจะกว้างออกมาหน่อยนึงแล้วก็เป็น curve ด้านข้าง slope ลงตรงปลายนี้นะคะ ส่วนมา SP6 นี่คือเขาก็จะโฉบนะคะ แนวโฉบเฉี่ยว ตรงนี้ก็ทำเป็น curve อะเป็นบักลงไปอะดีไซน์ก็สวยเหมือนกันค่ะ สวยคนละแบบค่ะ แตกต่างกัน ไอ้จุดขาวๆอะไรนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ มันเป็นคราบที่เราดึงมีดออกจากฝักซองไอ้กระดาษเนี่ยค่ะ ติดอยู่ในนี้นะคะ ไม่มีผลกับการใช้งานค่ะ ใช้น้ำมันชโลมเช็ดออก ผ้าเช็ดออกก็ออกไปแล้วค่ะ มีซองเป็นซองไนลอนมาให้เหมือนกันนะคะ ของแท้ค่ะ ของแท้ เรานำเข้ามา 100% จากอเมริกานะคะ มาดูน้องเล็กสุดท้องของ Ontario เขานะคะ ตัวนี้ SP2 ค่ะ น่ารักดีค่ะ น่ารักดี แต่ด้ามเขานี่คือแบบด้ามเท่ากันนะคะ ด้ามเท่ากัน น้ำหนักเนี่ย ตัวนี้เป็น Survivor เขียนมาเลยเป็น Survivor เป็นมีดดำรงชีพนะคะ เป็นมีดดำรงชีพ ตรงนี้เป็นรอยทำเป็นรอยหยักมานะคะ ใช้งาน เพื่อใช้ในการใช้งานในการดำรงชีพนะคะ ตรงช่วงปลายของมีดนะคะ ก็จะเป็นรอยบัก อันนี้ก็พกพากระทัดรัดดีค่ะ ตัวนี้ 5.5 นิ้ว 5.5 นิ้วถ้าเทียบกับ BK2 ก็ BK2 ความยาวของใบมีดเขา 5.25 นะคะ ความยาวก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ ดีไซน์แล้วแต่คนชอบค่ะค่ะ ก็เรานำมาเทียบให้ดูกันนะคะ ถ้าใครชอบรุ่นไหนก็สามารถทักกันเข้ามาได้ค่ะใน LINE แอดนะคะ เข้าไปเพิ่มใน LINE นะคะ แล้วก็ LINE ID ค่ะ แล้วก็พิมพ์ @ sign ขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ Survival Thailand ค่ะ SURVIVAL แล้วก็ Thailand ค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็แชทเข้ามาทักทายเข้ามาคุยกับเราได้ค่ะ สนใจอยากได้รุ่นไหน ชอบรุ่นไหนก็ทักกันเข้ามาได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วมารุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ชมกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ